ถ้าสำเร็จ นะฮะ ยุทธศาสตร์ บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ไม่ว่าจะน้ำขาดแคลน ไม่ว่าจะน้ำอุทกภัยน้ำท่วม เราจะมีบริบทออกอยู่ในหมวดต่างๆไว้ชัดเจนว่าใครรับผิดชอบทำยังไง
เสียงสะท้อนของนายปราโมทไม้กลัดที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำวสท.ที่บอกว่าประเทศไทยกำลังประสบปัญหาน้ำชาติตั้งแต่ประเทศไทยต้องประสบวิกฤตอุทกภัยเมื่อปี 2554 และเมื่อปี 2558 ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งซึ่งนับว่าเป็นความซับซ้อนด้านปัญหาน้ำขังรอการระบายน้ำในหลายพื้นที่ทั้งการเจริญเติบโตของเมืองและการท่องเที่ยวด้วยซึ่งส่งผลให้เกิดความเสียหายและหลายหน่วยงานพยายามเร่งแก้ไขปัญหาในการขับเคลื่อนนโยบายด้านน้ำของประเทศในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นและหากมองตามร่างพระราชบัญญัติของทรัพยากรน้ำและอนุกรรมาธิการน้ำสภาปฏิรูปและนักวิชาการหลายคนมองว่าทั้งสองร่างนี้ไม่สามารถนำมารวมกันได้เนื่องจากการบริหารจัดการน้ำในแต่ละฉบับรวมถึงข้อกฎหมายไม่ได้ไปทิศทางเดียวกันจึงต้องการเสนอร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการทรัพยากรน้ำพุทธศักราชขึ้นในการจัดสรรบริหารน้ำทั้งวัฏจักรเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
เวลานี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำไม่ใช่บริหารจัดการโดยภาครัฐอย่างเดียว ภาครัฐอย่างเดียวนี่ไม่สำเร็จนะฮะ ต้องทำงานกันทุกภาคส่วน ลุ่มน้ำนะสำคัญที่สุดจะลุ่มน้ำอะไรก็แล้วแต่ เรากำหนดให้ชัดๆกฤษฎีกา แล้วก็ต้องมีกลุ่มทำงานที่เราเรียกว่าคณะกรรมการลุ่มน้ำ
โดยทิศทางกลไกการขับเคลื่อนคณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำวสท.เสนอมี 6 กลไกที่จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำชาติได้อย่างมีระบบประกอบไปด้วยการปฏิรูปโครงสร้างองค์กรบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ระดับชาติลุ่มน้ำและพื้นที่พื้นฐานและหากภาวะปกติควรจะให้มีการกระจายอำนาจเข้าสู่ทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการน้ำและหากเข้าสู่ภาวะวิกฤตให้รวมอำนาจในการจัดการน้ำไปในทิศทางเดียวกันและปฏิรูปการมีส่วนร่วมของการทำงานการจัดการร่างพรบในการบริหารจัดการน้ำขึ้นมาใหม่ปฏิรูปกฎระเบียบข้อกฎหมายปฏิรูปการจัดทำยุทธศาสตร์และการจัดทำข้อมูลข่าวสาร
พระราชบัญญัติ น้ำเนี่ยพระราชบัญญัติน้ำเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมันเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปอะเพราะว่าทางสภาปฏิรูปเอง โดยท่านอาจารย์ปราโมทไม้กัดเป็นประธานเนี่ยก็ได้ร่าง รายงานเขาเรียกว่ากลไกการบริหาร การปฏิรูปการจัดการบริหารจัดการน้ำไว้แล้วเนี่ย มันจะต้องรีบผลักดันกลไกการปฏิรูปอยู่ด้วยกันถึง6ประเด็นซึ่งต้องมองให้ครบทุกประเด็นมันถึงจะเป็น ในเชิงระบบ
การผลักดันการร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการทรัพยากรน้ำพุทธศักราชนับว่าเป็นพรบต้นแบบที่คณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเสนอเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำแบบวัฏจักรตั้งแต่อุทกภัยภัยแล้งไปเป็นตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับเพื่อให้ประเทศไทยพ้นจากภาวะภัยพิบัติและสามารถรับมือกับเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ